ครับผมวันนี้ก็ต้องมาขอความรู้ครับเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพที่เข้าไปแฮ็ก Facebook นะครับจากผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยครับแล้วก็อ้างตัวแล้วไปหลอกชาวบ้าน แบบ ซื้อขายให้มีการโอนเงินนะครับเรื่องตัวนี้ครับผม บทลงโทษ ทางกฎหมายเขาว่าไงบ้างครับ
ก็ครับ
นะครับ
คือการกระทำผิดเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการไปแฮ็ก Facebook หรือว่า ปลอม Facebook อะไรต่างๆนะในเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย
ครับผม
มันมีกฎหมายอันดับแรกเลยมันจะมีกฎหมายควบคุมเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์ลักษณะเช่นนี้เรื่อง IT เนี่ยถ้าเป็นพรบคอมพิวเตอร์พ.ศ.
ครับผม
2550ครับซึ่งมาตรา 14 วงเล็บ 1เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องว่าการนำเข้าข้อมูล คือระบบเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จหรือปลอม
ครับ
นะครับคือถ้าเกิดว่าตามมาตรา 14 เนี่ยการที่ไปแฮ็ก Facebook เขาหรือว่าปลอม Facebook เขาเนี่ย อันดับแรกเลยที่ผิดครั้งแน่นอนเลยคือในเรื่องการ มาตรา 14 วงเล็บ 1 ของตามพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยอัตราโทษคือจำคุกไม่เกิน
ครับผม
5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ ครับอันนี้กรณีที่1 นะกรณีหนึ่งคือนำเข้าไปแล้ว
กรณีหนึ่งนะครับ
ยังไม่ต้องรอใครนะฮะแค่ปลอม Facebook ของคนอื่นเนี่ย
เข้าไปแฮ็กด้วยปลอมด้วย
เข้าไปแฮ็กแล้วปลอมด้วยเนี่ยคือแล้วไปเผยแพร่เนี่ยก็ถือว่านำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จหรือปลอมอันนี้โดนแล้วอันนี้ที่หนึ่งฉากแรกโดนแล้ว
ครับผม ครับผมบทลงโทษอยู่ เป็นไงบ้างครับ
โดนบทลงโทษคือจำคุกไม่เกิน 5 ปี
ปีนะฮะ
ปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม
ครับซึ่งอยู่ในมาตรา 14 วงเล็บ 1นะครับอันนี้คือถ้าความผิดนี่ส่วนหนึ่งละกรณีที่
ครับผม
2 ถ้าผู้กระทำผิดเนี่ย ปลอม Facebook หรือแฮ็ก Facebook เขาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ไปหลอก ขายสินค้าหรือหลอกผู้อื่น
ครับผม
จนผู้อื่นหลงเชื่อผู้อื่นหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้
ครับผม
คราวนี้เนี่ยการกระทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะผิดอีกมันผิดตามประมวลกฎหมายอาญาแล้ว
อือฮึ
นะครับคือการกระทำแบบนี้เป็นการแสดงเขาเรียกการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
ครับ
หลอกลวงผู้อื่น แล้วก็ให้ผู้อื่นหลงเชื่อและส่งมอบทรัพย์สินมันเข้าข้างหลักเรื่องฉ้อโกง
ฉ้อโกงทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
ใช่ครับคือไปฉ้อโกงไปหลอกเขาแล้วก็ทำให้ผู้อื่นหลงเชื่อแล้วก็ส่งมอบทรัพย์สินให้
อืม ครับผม
คนที่เห็น Facebook ก็เชื่อว่าFacebook คนนี้เป็นของนายกนายขอซึ่งเขามีชื่อเสียง
ครับ
แต่จริงๆที่ไม่ใช่เป็นการปลอมเขาก็หลงเชื่อแล้วโอนเงินเข้าบัญชีไป
ครับผม
ลักษณะแบบนี้ปุ๊บก็เป็นเรื่องของการฉ้อโกง แต่การฉ้อโกงลักษณะนี้เป็นเหตุฉกรรจ์
อืม
เขาเรียกตามหมายเขาเรียกเป็นเหตุฉกรรจ์
หนักโทษหนัก
คือการฉ้อโกงธรรมดาในโทษ3 ปีนะครับการฉ้อโกงแบบนี้เป็นการเรียกนะปลอมตัวเป็นบุคคลอื่น
อืมครับ
ครับซึ่งมันจะอยู่ในมาตรา300การฉ้อโกงอันแรกเนี่ยมันอยู่ในมาตรา 341ซึ่งอันนี้คือ
ครับผม
โทษ3ปีโทษ3 ปีแต่ถ้าฉ้อโกงโดยการปลอมตนเป็นบุคคลอื่น
ครับ
มันจะอยู่ในมาตรา342วงเล็บ1ซึ่งอัตราโทษมันจะเป็นจำคุกไม่เกิน5ปีจาก3เป็น5ปี นะครับ
หนักกว่า
หนักกว่าฮะหนักกว่าฉ้อโกงธรรมดา
คือฉ้อโกงธรรมดาอาจจะแบบตัวต่อตัว
ตัวต่อตัวครับ
เห็นตัวกันอะไรเงี้ยรู้ตัวกัน
ใช่ครับใช่คราวนี้คือถ้าหลอกว่าคือหลอกไม่ได้หลอกว่าเป็นตัวอื่น
ครับ
ก็จะเป็นแค่341แต่คราวนี้ปลอมตนเป็นบุคคลอื่น
แอบไปหลอกชาวบ้านเขาอีก
ก็จะ แต่ไปหลอกชาวบ้านอีกแล้วก็บอกว่าเป็นคนอื่นไม่ใช่ตัวเอง
ครับผม
อย่างนี้เป็นมาตรา342วงเล็บ1 โทษจำคุกไม่เกิน5ปี
โทษหนัก โอ้โห
ครับเท่านั้นยังไม่พอ เท่านั้นยังไม่พอละการที่ว่าผู้กระทำผิดเนี่ย เอาปลอมเฟซหรืออัพเฟซ ปลอมเฟซใช่ไหมฮะปลอมเฟซหรือว่า
ครับผม
แฮกเฟซคนอื่นเนี่ยเอา
ทางไอทีนะครับครับผม
ไปเผยแพร่คือไปขึ้นทาง Facebook เนี่ยคือมันเป็นเรื่องสาธารณะ คนอื่นเห็นเยอะประชาชนเห็นเยอะ
ครับ
ลักษณะการแบบลักษณะแบบนี้ถ้ามีการกระทำผิดขึ้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชน
อือหือ
กฎหมายเรื่องของการฉ้อโกงประชาชน
ครับผม
ซึ่งลักษณะพวกนี้เนี่ย กฎหมายล็อกไว้อีกว่าไอ้การฉ้อโกงประชาชนเนี่ยยอมความไม่ได้ ถ้ามีการดำเนินคดีต้องถึงศาลจบที่ศาลเท่านั้น
จบที่ศาลเท่านั้น
จะมาจ่ายตังกันแล้วเสร็จแล้วก็หยวนๆกันแล้วถอนความทุกข์ไม่ได้
ไม่มีการยอมความไม่ได้
ยอมความไม่ได้เรียกกฎหมายเรียกยอมความไม่ได้ก็เรียกเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ครับผม
นะครับแล้วคราวนี้ การฉ้อโกงลักษณะแบบนี้ยัง มันมีกฎหมายกำหนดไว้อีกว่าการที่ว่าคุณฉ้อโกงประชาชนโดยการปลอมตนโดยคนอื่นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยโทษหนักขึ้นอีกครับโทษหนักขึ้นไปตามมาตรา343วรรค 2เป็นโทษจำคุก6เดือนถึง7ปี
ครับผม อื้อหือ
เห็นไหมครับจากฉ้อโกงธรรมดา ถ้าปลอมตนเป็นคนอื่นก็เป็น5ปีถ้าเป็นหลอกประชาชนหลอกคนทั่วไปลักษณะเช่นนี้
ครับผม
ลักษณะที่ถามมาเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็โทษจะเป็นสูงถึง6เดือนตั้งแต่6เดือนถึง7ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่านี้ยังไม่พอนะครับคือการหลอกไปปุ๊บถ้ามีคนทำผิดครั้งเดียวคือ6เดือนถึง7ปีแต่ถ้าหลอกคนอื่นหลายครั้ง
ครับผม หลายเจ้า
ก็ จ่ายเจ้าก็
ผู้ต้องหาหลายคน
ครับผมเขากรณีก็จะไม่เรียกต่าง
เอ้ยไม่ใช่ผู้ต้องหาหลายคนครับขอโทษครับผู้เสียหายครับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายหลายคน กรณีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการต่างกรรมต่างวาระ เรียงกระทงลงโทษ
อือหือมันจะบวกทวีคูณใช่ไหม
ครับ ก็คดีหนึ่งก็7ปีครับบวกไปครับถ้า10ครั้งก็70ปี ศาลตัดสินแล้วไม่เคยทำผิดมาก่อนนู่นนี่นั่นจะเหลือกี่ปีเป็นดุลพินิจของศาลเลย
ครับผม ครับผม
เพราะนั้นเรียกการเรียงกระทงลงโทษคือการบวกโทษตามกระทงไป
อืม ครับผม
นะครับซึ่งก็ถือว่ามีอัตราโทษสูง
อ่า สูง
นะครับซึ่ง ผู้เสียหายที่ได้รับผลกระทบจากมิจฉาชีพพวกนี้
ครับผม
ก็สามารถที่จะร้องทุกข์กับทางตำรวจดำเนินการได้ครับ
อืม อีกเรื่องหนึ่งครับขออนุญาตครับก็เรื่องที่ว่า ผมพูดถึงเรื่องของกลุ่มมิจฉาชีพอะครับเรื่องราวต่างๆเรื่องมาตราการลงบทลงโทษเนี่ยพวกนี้เขาพอจะทราบไหมฮะตัวเขาเองฮะ
คือผมมองว่าตอนนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย ผู้กระทำผิดเนี่ยคือตอนนี้ผมมองว่าในส่วนของผู้เสียหายกับมิจฉาชีพเนี่ยครับ คือบางครั้ง ผู้เสียหายก็ยังไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองเสียหายไปเนี่ยตัวเองจะดำเนินการอะไรยังไงได้บ้างนะครับในกรณีที่1กรณีที่2ในส่วนของผู้มิจฉาชีพเนี่ยการกระทำเนี่ยคิดว่าหลอกเอาเงินคนง่ายๆก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องโดนโทษอะไรบ้าง
ครับผม ครับผม
เพราะนั้น ข้อมูลตรงนี้ก็มิจฉาชีพต้องรู้แล้วว่า
อือฮึ
สิ่งที่ตัวเองทำนั้นน่ะ ถ้ามีการดำเนินคดีถอนไม่ได้
อืม
จบที่ศาลเท่านั้น
จบที่ศาลเท่านั้น
ถ้าทำผิด10 ครั้ง ก็เอา6 เดือนถึง7 ปีคูณไป
อือฮึ
ถ้าทำผิด100 ครั้งหลอกเขา100 คนไม่เป็นไรได้ตังค์ไป
ครับผม อืม
แต่คุณต้องรับผิดชอบในการกระทำผิดที่มันเกิดขึ้น
ครับผม
นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับคืออย่างผู้เสียหายอะครับที่อย่างกรณีอย่างเงี้ยครับเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงทำตัวยังไงแล้วก็จะติดต่อทางเจ้าหน้าที่อย่างไรบ้างครับ
ครับคือในส่วนของผู้เสียหายนะครับคดีลักษณะนี้มันเป็นลักษณะเป็นเรื่องของ IT นะครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องต่างๆเนี่ย
ครับผม
หลักฐานสมมติถ้าเราตรวจพบ หรือมีญาติหรือมีเพื่อนตรวจพบ เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องเก็บหลักฐานข้อมูลที่เราตรวจพบไว้ในเรื่องของการก๊อป
ครับ
หน้าจอ
แคปหน้าจอไว้ข้อความต่าง
นะครับหน้าจอไว้ข้อความต่างๆไว้เรื่องการสนทนาต่างๆไว้ ซึ่งอาจจะมีชื่อของ อาจจะมีสมมติคือปลอมเฟซนะก็คงต้องเอาของคนอื่นใช่ไหมฮะตรงนี้ก็คือครอบข้อความอะไรต่างๆไว้เรื่องการสนทนาไว้
ๆครับผม ครับผม
เพราะบางครั้งเนี่ยมันเป็นรายละเอียดในทางคดีที่เราจะไปโยงถึงตัวผู้ทำผิด
ครับผม
มัดตัวผู้ทำผิดได้นะครับแล้วก็ ผู้เสียหายเนี่ย ก็สามารถที่จะร้องทุกข์ต่อทางภาคส่วนท้องที่ใกล้เคียงได้นะครับก็แนะนำนะครับว่าถ้าผู้เสียหายที่อยู่
ครับผม
ในเขตกรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับหรือว่าในเขตปริมณฑลที่ใกล้เคียงไม่ห่างไกลกรุงเทพมากนัก
ครับ
คดีนี้เป็นคดีลักษณะนี้เป็นคดีที่เกี่ยวกับเขาเรียกอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับ
ซึ่งมันจะมีความลึกซึ้งของเทคโนโลยีต่างๆซึ่งชาวบ้านทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจลึกซึ้ง
ครับ
ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอาจจะลำบากหน่อยเพราะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลหรือไม่ห่างไกลจากกรุงเทพนักถ้าเป็นการไม่ลำบากหรือสะดวกที่จะมาเนี่ยก็อยากแนะนำให้มาร้องทุกข์ที่ กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
ครับผมถนนแจ้งวัฒนะ
ซึ่งหน่วยงานนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการตามร่องรอยของคนร้ายเพราะคนร้ายนี่ปลอมเฟซใช่ไหมครับปลอมเฟซอัพเฟซคนอื่นเนี่ยเขาต้องทิ้งร่องรอย
ครับผม
คือทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญในการที่จะหาข้อมูลพวกนี้คือก็จะเก่งระดับนักคอมพิวเตอร์เหมือนกัน
ครับผม
ในการที่จะหาร่องรอย
ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือ
มือถือใช้
ไม่ว่าคุณจะใช้คอมพิวเตอร์
PC อะไรครับ
หรือร้านอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับก็ตำรวจสามารถตามได้ครับเพราะว่าผมบอกได้เลยศักยภาพของตำรวจยุคใหม่เนี่ย
ครับผม
เราต้องเดินตามให้ทันอาชญากรนะครับ
ครับผม
เพราะว่าในหลายคดีที่ คนร้ายมีการใช้เทคโนโลยีเนี่ย ไม่พ้นในเรื่องของมือตำรวจในการที่จะตามจนเจอ
ครับ
ว่าคนร้ายนั้นคือใคร
ครับ
สุดท้ายนั่นคือใครเพราะนั้นอาจจะปลอมอาจจะไปใช้คุณอาจจะไปใช้ที่ ผู้มิจฉาชีพอาจจะแอบไปใช้ที่ร้านอินเทอร์เน็ต
ครับ
แต่เดี๋ยวเขาก็ตามคุณจนเจอว่าคุณอยู่ไหน
<laughs> ถ้าเป็นเยาวชนล่ะครับบทลงโทษจะแตกต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างกันเลยครับคือผู้กระทำผิดกฎหมายเนี่ยกำหนดอัตราโทษสำหรับการกระทำผิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไว้เนี่ยครับก็ เท่ากัน ในส่วนของเยาวชน เด็กเยาวชนหรือไม่กระทั่งเป็นผู้ใหญ่แล้วพ้นเกณฑ์เยาวชนเนี่ยกฎหมายกำหนดอัตราโทษไว้เท่าเทียมกัน แต่เพียงแต่ต่างกันว่าถ้าเด็กเนี่ยมันมีกฎหมายที่สำหรับการปฏิบัติเฉพาะเด็กเป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นการถ้าถูกจับกุมก็ถูกควบคุมถูกดำเนินคดีเหมือนผู้ใหญ่
เหมือนกัน
ครับใช่ครับแต่ว่าผลการตัดสินของศาลก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็ต้องถูกควบคุมตัว
ครับผม
ถูกดำเนินคดีถูกตัดสินเป็นผู้ผิดเสียประวัติเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าบางคนนะฮะก็อันนี้ถ้าพูดถึงเด็กเนี่ย
ครับ
บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยถ้าเป็นเด็กเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องติดคุกไม่ใช่ คุณทำผิดอัตราโทษ7 ปีเนี่ยศาลลงโทษเหมือนกัน
อืม
หรือนะฮะมือหรือมิจฉาชีพบางรายเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แต่ใช้เด็กเป็นเครื่องมือ คุณโดนด้วยนะครับ ไม่รอดคือสมมุติถ้าใช้เด็กเป็นผู้โพสต์เป็นผู้นี่เนี่ยนะแต่ผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังผู้ใหญ่อ่ะ จะเป็นลักษณะเป็นตัวการร่วมตามกฎหมายได้
อืม
หรือเป็นผู้ใช้กระทำผิดก็มีอัตราโทษเท่ากับตัวการ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าเด็กกระทำผิด
ครับ
โดยมีผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังแล้วเป็นตัว คอยวางแผนอยู่เบื้องหลังให้เด็กทำใช้เด็กเป็นเครื่องมือ
ครับ
อันดับแรกคืออาจจะโดนร่วมกันฐานเป็นตัวการร่วมตามกฎหมาย
จะโดนหนักกว่าเด็กไหมครับ
ก็คือโทษเท่ากันฮะเป็นตัวการร่วมตามกฎหมายครับแต่ว่า
น่าจะหนักกว่า เพราะ
ไม่รอดคือไม่ใช่ว่าอยู่เบื้องหลังเฮ้ยฉันไม่เกี่ยวนะ ฉันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นคนโพสต์แต่ถ้าตำรวจสืบสวนเจอว่าคุณอยู่เบื้องหลัง
ครับผม
คุณจะโดนฐานเป็นตัวการร่วมตามกฎหมาย หรือเป็นผู้สนับสนุนหรือเป็นผู้ใช้ให้ทำผิด
ครับ
ซึ่งตามกฎหมายว่าถ้ามีการกระทำผิดเกิดขึ้นกฎหมายให้รับโทษเสมือนตัวการ เพราะฉะนั้นไม่รอดครับ
อืม ครับผม
จะซิกแซกด้วยวิธีการใดนั้นนะกฎหมายเอาคุณอยู่
ครับ
นะครับครับ
ครับผมทิ้งท้ายครับผู้กำกับครับเรื่องของ <coughs> เรื่องราวในการนำเสนอครับอย่างให้ความรู้กับทางด้านกฎหมายช่องทาง การรู้ป้องกันตัวเองกันไว้ดีกว่าแก้ครับออกผ่านทางสื่อเนี่ยว่าจะเป็นผลดียังไงบ้างครับ
ก็ถ้าออกไปผ่านทางสื่อนะครับอย่างน้อยเนี่ย ผู้เสียหายก็รู้ สิทธิของตัวเองที่ถูกละเมิดที่ถูกเอาเปรียบที่ถูกรังแกนะครับก็สามารถที่จะร้องทุกข์ได้ในการปกป้องสิทธิตัวเอง
ครับ ครับผม
ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายในส่วนของผู้ทำผิดเนี่ย ก็ต้องรู้ว่าถ้าคุณทำคุณจะต้องโดนอะไรบ้างเพราะนั้น ก็ต้องทำใจถ้าคิดจะเอาเปรียบคนอื่นจะทำมาหากินโดยการเอาเปรียบคนอื่นหรือว่าไป เอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะครับไปหลอกลวงคนอื่นเรื่องต่างๆเนี่ยแน่นอนมันไม่มีอะไรที่ กฎหมายหรือศีลธรรมก็ไม่ได้ให้สิทธิ์ให้คุณทำอย่างนั้นเพราะนั้นกฎหมายก็มีเป็นตัวควบคุมอยู่ ถ้าคุณทำผิดก็สุดท้ายต้องติดคุกนะฮะสุดท้ายมันเป็นอย่างนั้น
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้กำกับนะครับแล้วก็ทาง
ครับผม
หน่วยงานรัฐนะครับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับทุกท่านก็วันนี้มาให้ความรู้ผ่านทางรายการด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับเนี่ย
ของคนไทยกีฬาไทยไทยกีฬาไก่ชน